ครับนมัสการครับปู่
สาธุเจริญพรอ่ะ ไปได้มากในฝนตก
ครับ นี่ละก็ แวะเขามาหาปู่โดยเฉพาะครับมื้อนี้ คือว่าปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์แล้วสนอกก็เลยว่าสิมาส่องให้ FC เบิ่งแหมครับปู่
โอ้ขันน้ำมนต์ตัวนี้บ่แม่น เจริญดอกแต่ว่ากะ เจตนาคล้ายกันคือมื้อนั้นบวงสรวงญาติโยมมาตะทางคำชะโนด
ครับผม
มาสองรถอยู่มาหลายอยู่
โอ
มาบวงสรวง
้
เอาฤกษ์เอาชัยเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนำ
มาเฮ็ดบุญมาบวงสรวงให้บวงสรวง มีการ
ครับ
เอาฤกษ์เอาชัยหมู่สิไปนอกก็มีจังซี่นะ
โอ
ครับผม้ เอาป่านนี้ปู่ก็เลยได้เฮ็ดขันน้ำมนต์พร้อม
ก็เลย แม่นแต่ว่ามันก็แปลกกว่าซุเที่ย
ครับ
คือเอาเทียนขึ้นจุดปุ๊บ อาราธนาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้อัญเชิญ พออาราธนาจบปุ๊บ มันเป็นตัวเลขแล้วก็เลยดับเทียน
อืม
กำลังสิอัญเชิญพอดีอาราธนาลงมาแล้วล่ะ
ครับ ครับผม
คนก็แปลกใจว่าซุเที่ยมันก็หยดปักปักแต่ละหยดเนาะ
ครับ
แล้วเจ้านี้มันไหลหยดลงมาเลยมันบ่เป็นเจ็ดเลยมันดอก มันไหลเป็นน้ำลงมาเลยล่ะเอ้า
เทโจกลงรถจังซี่บ่ปู่
แม่นไหลโยดลงเลยคือจัง มันซุเที่ยเฮาจุดไว้มันสิหยดเด้
แม่นครับแม่นแม่น
ครับหยดติ้ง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 
ปักปักปักมันสิเป็นเจ็ดเด้บาดนี้
ครับ
อันมันไหลลงมามันบ่เป็นเจ็ดแล้วมันก็ลากยาวมาเลยคือจัง
มันเป็นพืชไปเลย
มันเบิดมาเลยน่ะคือจัง
ว่ามันเอาเมฆจีเขียน
แม่น
<laughs> ไหลยุ่ยๆๆๆๆลงรถติปู่
มันบ่ ไหลลงประมาณ ในระยะเวลาที่จุดน่ะเนาะ บ่ถึงนาที
โอ
ครับผม้
อ้าวมันเป็น จังซี่แล้วก็เลยดับ
ครับ
ก็เลยมาเอาน้ำมนต์อยู่พี่แล้วไปพรมให้
ครับ
อันที่เฮาเจริญพี่
ครับ
เจริญไว้พี่
ครับผม
ก็เลยเอา น้ำมนต์อยู่บาตรพี่ไปพรมไปนั่นให้ญาติโยม
ครับเอาเดี๋ยวจังไดก็สิไปส่องให้
ครับ
FC เพิ่นเบิ่งอยู่ดอกเนาะทายแปะไป
อืม ครับ
มันแปลกอีหลี
ครับทายแปะไป อันบัดนี้ปู่ อัน คุณแม่คณิษฐาเพิ่นว่าอันโอนเงินมาร่วม เฮ็ดสร้างศาลาซอยปู1,500ก็ได้แล้วเนาะ
ได้รับแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อน
ครับ ครับผมโอ้ยก็จังไดก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเนาะปูเนาะ
สาธุโมทนาบุญ โมทนาบุญนำโยมแม่คณิษฐา
ครับ
จันดวงเนาะจันดวง
ครับคุณแม่คณิษฐาจันดวงครับผม
1,500 บาทก็เป็น
ครับ
ขออนุโมทนาบุญนำ
ครับ
สู่ทุกคนทางไกลทางไกล
บัดนี้ผมก็สิเฮ็ดบุญน้ำปูที่บัดนี้ พอดีมี โอกาสเนาะมี เงินแหน่จะเข้ามาจากน้อยๆนึงพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อันนี้ก็
เอาเดี๋ยวเขียนน้ำไงสั่ง
บ่อ่ะ ให้น้ำ
เดี๋ยว
เอาอีกบ่มีซ่องอีก
บ่
อันนี้อร่อยเนาะ
บ่ต้องเขียน
บ่ต้องเขียนบ่
บ่ต้องเขียน
เอาว่างไปซีแล้วเนาะ
ไปเปลี่ยน
ซีแล้วเนาะ
ได้เพิ่นล่ะเพิ่นบ่เอาซ่องออกไปใส่เพิ่น เอาเงินนี่ล่ะไป
บ่เป็นหยังเนาะปู่เนาะ
อุปกรณ์ก่อสร้างค่อยจะเข้าค่อยให้
อันนี้ไอ้บุญพารวยรวมสมทบทุนมา
เป็นทีมงานเป็นครอบครัวบ่
ครับอันนี้ครอบครัวครับปู่กับมีลูกมีเมีย ครับพ่อแม่ลูก
ของคนพาโชคมีโชค
ของคน ของคนมีโชคครับ
ครับบุญพารวยน้ำกัน
ครับ
ร่วมกัน
ครับผม
ก็เป็นเงิน
ครับ
3,500ครับปู่3,500เนาะ ยังไงก็
เอาสาธุสาธุโมทนาบุญน้ำกัน
ครับผม
ก็ได้เฮ็ดบุญน้ำกันจังซี่ก็ดีมันก็ วันนี้ก็มาจังหวะฝนตกก็ได้เห็น
มันหัว
เห็นมันหัว
มันดีขึ้นมาแน่แล้วล่ะแต่ว่าก็บ่ทันหลายก็ยัง เหลือรอบมันเนาะที่เราเห็นมันยังอาบอยู่ คาดว่าญาติโยมลูกหลานที่สิเฮ็ด มารวมมาเป็นหลักให้คือ สถานพินิจคนพิการเดี๋ยวนี้
ครับผม
เมืองอุดรเท่านี้ล่ะ
ครับ
วันที่28กันยาอีกเดือนหนึ่งพอดีเนาะ
ครับผม
วันนี้วันที่24เดือนกรกฎาคม
ครับผม
เดือนกว่านี้
ครับ อัน อธิบายส่วนนี้นะผู้ไอ้สถานพินิจคนพิการนี่หมายความว่าไงก็อันไหนก็
ก็คือชมรมคนพิการหรือว่านี่แหละชมรมพวกคนพิการ
เพิ่นสิเขาไม่เฮ็ดบุญบ่
เขามาเห็นหัวจังซี่แล้วเขาก็เลยรวบรวม เป็นต้นเงินซะมันในพรรษาที่ว่าผ้าป่าญาติโยมก็จังสิเข้าใจแต่ว่าได้เนาะ
ครับผม
กันว่าเป็นผ้าป่าน้อยในพรรษานี่แหละว่ามันหัว ก็เลยพากัน รวบรวม แล้วก็ทั้งนอกทั้งในเขาก็มี ในบ้านแดงเขาก็มีคือรวบรวม ผู้ละเล็กละน้อย ประมาณวันที่28กันยายนนี่แหละ
ครับ
จักสิได้น้อยได้หลายคิดว่าได้ มันก็ต้อง ได้เฮ็ดจักแถบจักข้างอยู่ดอกข้างๆที่เฮาเห็นผู้พังๆนี่
ครับผม
แต่ว่าคันได้หลายก็เป็นยังบุญได้แล้วเลยแห่งดีครับ
ครับ
นี่แหละวันที่28ก็ซอยกันนะอาม่าก็ออกบอกบุญทางบ้านดุงทางคำชะโนดหลายอยู่เมื่อวานนี่ไปเบิดมือโอ้เห็น คนมีโชคอยู่ก็เลยนั่นละออกไปหา
ตัดหญ้าอยู่หั่นบ่
<laughs> ตัดหญ้าอยู่แถวกลางทุ่งนั่นละออกไป บอกบุญญาติโยม
ครับ
ก็เบิดมือคือกัน
ครับ
เพราะว่า ก็อยากส่วนมากก็อยากให้เพิ่นได้เห็นนำจังซี่ล่ะก็ได้เอิ้นมาถ่ายออกเนาะ
ครับ
ได้เห็นนำว่า เป็นสถานที่หม่องสร้างนั่นล่ะ
ครับผม
ก็เป็นบุญนายเดี๋ยวเบิ่งชื่อเอา นาย
สุรสิทธิ์รอบรู้
สุรสิทธิ์รอบรู้น้องคุณรอบรู้
ครับ
นางสาว
สุวิมลสมบูรณ์
สมบูรณ์
ครับผม
นายกีระ
ธีรวัฒน์
วัฒน์
รอบรู้
รอบรู้
ครับ
เด็กหญิง
กัญญาลักษณ์
กัญญาลักษณ์รอบรู้เด็กหญิง
ครับ ชุติการ
รอบรู้
ครับผม
โอ้สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำ
ครับผม
ให้เจริญร่ำรวยอยู่ดีมีแฮง
ปูจังไดก็ปูก็รับ นะครับ
สาธุได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน
สาธุปูจังไดก็ให้แล้วไวๆเนาะ
มาก
แล้วอยู่ดอก
เขามายามใดว่าแตะฝนตกหัวโลดวันนี้จักจังไดศาลาก็ได้
มันเป็นที่ละ
มันถิ่มไปโดนเนาะมันขาด
จังว่าผมคิดว่าหาเทียวันศีลอันหมู่ไม่ออกเพิ่นว่าจำศีล
ลบแล้วอัน
ฝนหัวลงมาเฮ็ดจังไดซั่นนี่
เอามาเอาศาสตร์อันนี้อันศาสตร์ยางนี่มันบ่หัวเพราะเพิ่นกลางมุงแล้วเอาศาสตร์ยางมันนี่แหละไป ปิดหลังมุงไว้
โอ้ ครับ
เพิ่นก็นอนเต็มเดินนี่ล่ะ
ครับ
มุงสามหลัง โยมแม่ออกโยมผู้ชายเพิ่นก็นอนเทิงอันนี้เพิ่นมานอนเทิงนี้
ครับ
เอาปูบาดนี้ เลขของปูเนาะกะเลข ปูไหมาแต่ตองวดก็มีเลขสูตรเนาะครับ บน 627 ครับผม2ตัวเน้นไปที่27ส่วนหลักร้อยนี่อาจจะแมนหรือว่าแมนก็ได้
แม่นแต่ว่า27นี่เน้น7 27 72อันเดียวกันล่ะแต่ว่าวิ่งนี่7อะ700%บน
ครับผม แล้วก็ส่วนล่าง ก็คือ31
แม่น31แต่ว่า31นี่ สิคันสิเว้าแล้วมันก็มีภาษีสำคัญกับตัวมันขึ้นบัตรน้ำมนต์มื้อนั้นล่ะ
ครับผม
เลขตัว991นั่นล่ะมันขึ้นมา
อ๋อเลขขันน้ำมนต์นี่ปูแปรปูเบิ่งเป็น91แม่นบ่ครับ
91
มันสิเป็นเลข5ได้บ่ปู นึกสิเป็น93จังซี่ได้บ่เพราะมันงอๆแหม
บัดนี้
เดี๋ยวค่อยไปใช้ FC
บัดนี้
เนาะ
บัดนี้เก้า
นี่ว่า
แม่น
บัดนี้มันเด่นก็ตัวมันคือกันคล้ายกันอยู่แต่ว่าตัวนี้ มันโจงแจ้งกว่าตัวเที่ยวก่อนเด้
ครับ
ครับ
เก้าเที่ยวนี้
ครับ
แต่ว่าเลขหนึ่งผู้ลางคนก็ว่ามันงอคือเลขสามแต่ก็สิเบิ่งเอาซะเนาะ
ครับเบิ่งเอา
ครับ
ตาไผตามันเด้อบาดนี้แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์เพราะว่า เลขมันประมาณส่วนมากนี่มันมักออกนำก้น อยู่ช่วงหลังๆ
แม่นปู่
ครับผม
บาดนี้เว้าถึงเลขขันน้ำมนต์เนี่ย91นี่สามงวดติดมาแล้วเด้ที่ว่าเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้ 91 เนี่ย
แม่นนี่ล่ะที่บ่ได้คือจังงวด17มัน3งวดติดคือกัน
ผมจนงึดเนาะ
งวดที่3หรืองวดที่4มันออก17เดียวนั้น
เป็นเลขตัวเดียวกันหรือสามงวดซ้อน
ครับ แม่น แม่นสามงวดซ้อน
เปลี่ยนจนออก
จนออกจน
จนออก
17ออก
อืมครับ
เพราะคนถิ่มงวดนั้นไปปุ๊บออกเลย
ออกเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นคือรอบ17อีกแล้วเป็น 91 91 91มาสามงวดแล้วนี่
อันนี้ก็
สามงวดแล้ว
นี่งวดนี้งวดที่3ที่ได้ 91ขันน้ำมนต์
เปลี่ยน ก็สิเปลี่ยนจนออกคือเก่าหั่นตัว
จังหวะ
แต่ว่ามันแปลกที่ว่าญาติโยมกำลังเข้าไปที่กำลังสิบวงสรวงก็เต็มเบิดละมาสองรถมื้อนั้น
ครับ ครับ
ก็มี บ่ได้ถ่ายรูปไปเนาะตอนเราก็เห็นแต่ ของที่เพิ่นมาบวงสรวงนี่ล่ะ
ครับ
ครับ
บัดนี้ก็ พอจุดปุ๊บมันก็ไหลโยดโยดลง เขาเจ้าก็ว่าเอ้า ปู่มันเป็นอีกแล้วดับทำไมวะนะ
อืม
เอากำลังอัญเชิญอยู่ว่าท่านได้บ่กำลังอาราธนาอยู่ว่าท่านได้อัญเชิญอยู่ว่าท่าน
ครับ
บัดนี้ก็เลยเอาดับก็ได้เพราะว่าน้ำมนต์เขาเจริญพุทธมนต์ไว้พีแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เลยเอาอันนั้นถือว่าเป็นเขามาให้โชคญาติโยมซะ ก็เลยมายกเอาบาตรน้ำมนต์พี่ละไปพรมให้
ครับ
<laughs> มันแปลกอีหลีมันเทียนจังไดจังไหลโยดโยดลงเป็น
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียนเติมจักหน่อยบาดนี้
เขียนหยังเติมล่ะ
เลขขันน้ำมนต์เด้
โอ้เอา
ไปส่องมันก่อนจังเขียนมัน
เลขขันน้ำมนต์
อืม บ่เอาเขียนที่ปู่
เขียนเลิศโลดก็ได้
เอาดุลพินิจปู่ซะก่อน
ก็ว่า91นั่นล่ะ
อืมเอาดุลพินิจปู่ก่อนบัดนี้ FC เพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดก็ค่อยให้เพิ่นพินิจพิจารณาเอาบัด
ครับแมนแมน
จังทายเอา
ครับผม
บ่ก็เขียนจังซี่ก็ได้แต่ว่าเลขคันของว่าเขียนเลขสิบ่เขียน ใช่ล่ะ สิเขียนให้เบิ่ง
ปากกา
คันมันมาเขียนเลขเนาะสุเสียเนาะ
ขีดเส้นใต้นะผมขีดเส้น
ตัวนี้ สิบ่เคยเขียนจังซั่น
ขีดเส้นใต้
สิเขียนจังซี่สุเสียนี่
โอ
เลข้เก้าสิเป็นแบบนี้วันเถาะ
อืม
อันนี้สิบ่ได้
บ่ติดกันมันบ่ปู
บ่ถนัดเลยล่ะนี่อันเฮ็ดจังซี่บ่ถนัด
เขียนงว่า
เลยล่ะ เพิ่นมาก็เก้าก็สิมาจังซี่เลยนะ นี่มันสิมาจังซี่เลยล่ะคันเขียนสุเสีย
อืม
ครับ
นะ
ก็บ่มีหยังก็มีแต่เว้าให้ฟังที่ว่าบวงสรวงสงให้ญาติโยมที่มาจาก คำชะโนดเลยล่ะ
ครับผม
มาจากคำชะโนดนี่ คำชะโนดก็มา ให้ซอยหลายหลายอยู่คำชะโนด
ครับ
เพิ่นว่าบางคนก็ มายกที่ถวายให้ก็มาก็บ่ทันได้รับดอกย่านสร้างหม้องนี้บ่แล้ว
ครับ
54ไร่ตอนนี้อยู่บ้านม่วง ติดวัดคำชะโนดนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้รับพันหาเพิ่นดอกย่านสร้างนี่
ครับผม
วานเพิ่นก็โทรมาเบิดมื้อ
อืม
ย่านให้มันแล้วเป็นบางหม้องไปซะก่อน
ครับ เอาสั่นตัวบัดนี้เฮาก็ไปส่อง
ครับ ใส่ซองขัน
ไปส่องไอ้ขันเจริญพระพุทธมนต์ให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับมันเป็นตั้งโต๊ะในพิธีบวงสรวง
ครับผม
ครับผม
เป็นพิธีบวงสรวงอันนั้น บ่อันนี้มันเจริญพุทธมนต์นี่บ่ทันได้เจริญจักเที่ยอยู่แต่ว่าเที่ยวนี้มันนั่นแล้วแต่ว่าต้องเฮ็ดไว้ตลอดอยู่ดอก
ครับผม ครับ
เพราะว่าญาติโยมมาเฮ็ดบุญเนาะก็ได้รับน้ำมนต์
ครับ ครับ
พรมน้ำมนต์
เอาข้อสิกวนปูซ้ำนี่ละสั่นครับปู
ครับ
เอาสาธุไปพิจารณาเอาเบิ่งว่ามื้อบวงสรวงนะ
ครับ
ก็เหลือตั้งแต่ไอ้แจกันดอกไม้แล้วเดี๋ยวนี้มื้อนั้น
โอ้
ว่าสิเอื้อนแล้วดิมื้อนั้น มื้อบวงสรวง
ครับ
เอา
ยังอยู่เนาะปูนี่มันบ่
ยังอยู่เป็นที่เทียนน้ำตาเทียนนั่นแหละแต่ว่ามันน่ะบ่หยดเป็นเจ็ดคือ
เอาบัดนี้ เอามาเบิ่งทั้ง มาเบิ่งทั้งพี่บัดนี้พี่น้อง
มันย่อยหยดยาวเลยแหม
อ้าวมันแม่นความปูอีหลีตัวนี้
ทุเทียมันสิเป็นเจ็ดเด้อันขี้เทียนนั่นบ่มันย่อยเทียละหยดมันสิเป็นเจ็ดเด้
ครับ
จักปักปักเจ็ดเจ็ดน่ะขี้เทียนมาต่อกันเด้อันนี้ย่อยโยดลง
อ้าวบาดนี้ เอาพินิจพิจารณาเอาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้คืองามคักงามแน่แต่ที่นี่
ไหลหยุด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 ลงโหลดเนาะ
โยดลงมันบ่เป็นเจ็ดย่อยปักปักนี่ประมาณ
โอ้ตัว
บ่ถึงนาทีมันเป็นโต
โอ้ยเป็นเก้าอีหลีแต่ปูบ่แม่นหาดอกเนาะ
เป็นเก้าเป็นเก้า
แม่น
เป็นเก้าเป็นเก้า
ลางคน ลางคนเพิ่นว่าตัวที่หนึ่งไอ้ตัวหนึ่งด้านหลังนี่เป็นคือเลขสามสมบ่ปู่
แม่นผู้ลางคน
มันงอจักหน่อยเห็นปะ
โอ
ว่ามันแอวงอ
้
มันแอวงอ
แต่ว่ามันก็ตรงเป็นเลขหนึ่งคือเฮาเขียนนี่ล่ะมันมีหัวบักหัวนั่นอยู่เนาะ
ครับผม
มากตีเอื้อนว่าเป็นเลขหนึ่งว่าไป มันหันถูก
เอากะ FC กะพิจารณาเบิ่งเนาะเห็นต่างจังใดกะ
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์ครับผมเห็นต่างจังใดคอมเมนต์มา
แบ่งปันแนวทางกันแต่ว่าอาจารย์เพิ่นหลวงปู่เพิ่นก็ให้91
91เนาะ
เพิ่นวิเคราะห์ว่าจังซั่นอันนี้เพิ่นวิเคราะห์เด้อเพิ่นบ่ได้ให้ไปโตนซักเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ว่าเฮาเอางวดเก่างวดก่อนเป็นทุนนำ
ครับผม
แต่ว่า3งวดติดแล้วที่ได้ 91
สามงวดติดแล้วที่เป็นเลข91เนี่ย
แม่นครับ
ในไอ้
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เจริญพระพุทธมนต์นี่เนาะ
ครับ ครับ
คันว่าง่ายก็บ่เป็นตาถิ่มมันล่ะ
ก็ ครับผม
คืออันนี้นี่เวลาปูทำพิธีนี่เพิ่นสิเอาเทียนว่างค้างไว้2เหล่มดิ
สองเล่ม
แม่น
ครับ
บ่ได้จุ่มให้ย่อยปกๆว่าซั่นเถาะ
บ่ได้เอามือจับคือเอาว่างค้างเลย
คือ เอาวางข้างเลยแล้วแต่สิหมุนไปไส
แม่นแล้วแต่สิหมุนไปไสนี่คือที่เพิ่นเฮ็ด
มันก็แปลกคือกันไหลโยดลงบ่พอนาทีนี่เป็นตัวเลข
สองตัวสองตัวเลยบ่ปู่
โอ้ สองตัวญาติโยมให้ว่านั่งหุ่มอยู่เต็มเต็มวัดละคนแถวนี้จนว่า อ้าปากค้างเลย
เอา ผู้ใดเห็นเป็นสามหรือผู้ใดเห็นเป็นหนึ่งกับพินิจพิจารณาบาดนี้ ตัวทั้งหน้านี่คือทรงสิเป็นเก้าแล้วล่ะเหลียวเบิ่งเนาะ
แม่นครับแม่น
เก้า เก้าแท้
ฮะ
เก้าแท้ๆละหางยาวลงมาปานนี้
อืม <laughs> เอาก็พอสมควรแล้วครับน่าจะชัดเจนแล้วเนาะครับเนาะ
เออเอา
เอาจังได
ญาติโยมได้โชคได้ลาภเนาะ
สาธุ
เด้อครับจังใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะครับผม สำหรับแนวทางของปู่วัดบ้านโพธิ์เฮาครับผม ปู่เพิ่นก็มีทั้งเลขสูตรคำนวณให้เนาะ แล้วก็ในส่วนของเลขขันน้ำมนต์ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแนวทางเนาะ กับทั้งนั้นทั้งนั้นก็เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
ครับผม จังใดก็ใช้สติพิจารณาได้ดีครับผม ก่อนการลงทุนครับผม